ดีจ้า
ตีทีสามลูกเตรียมตัวระเบิดมัน
Go to hell
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เป็นไร
โอเค
Oatto Family ก็คือ
เป็นเหี้ยอะไร
ไม่เป็นไร
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ เออไม่ใช่
สวัสดีครับผม
นี่ไงกูเจอแล้วอุ้ยธนูไฟด้วยไอ้สัตว์ใครเขาไม่แจกธนูไฟให้มันวะน่ะ ไอ้เหี้ยแต่มันยิงไม่คมเลย
โอเคครับ
ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่มี
ก็ลาสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยต้อนรับเข้าสู่ช่อง
โตโอ๊ต
คำนั่นแหละฮะก็วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft ก็พักสมองเบาๆสมองก็ได้
เออเพื่อนเพื่อน
หลังจากที่ผ่านมาก็เล่นแม่งแต่ Free Fire เฮียเกมแม่งสุดยอดไปเลยเฮียโคตรเครียดเลยเฮียเกมเขาไม่จะเล่นยิ่งผ่อนคลายแล้วที่เล่นเกมยิ่งก็เลยมาเราอยู่กันในเกม Minecraft มินิเกม Bed Wars แล้ววันนี้เราก็อยู่กับน้องแบงค์แล้วก็น้องเดียอยู่
เอ้า ลูก
โอ้สีเหลืองเต็มโคตรไวอ่ะ
เปลี่ยนสีเปล่า
เปลี่ยนสีดิสีแดงสีแดงสีแดงมาสีแดงเต็มไวสัตว์อ่ะ
แดงเปล่า เฮ้ยด้านใหม่เฮ้ย
ไม่เคยเล่นไอ้เฮียไม่เคยเล่น
ไม่ทำ
ไอ้เฮีย
เอ้ามึงไลฟ์เหรอ
ใช่ใช่
อืม
ไหนว่าเห็นดีเลย
กูกำลังไลฟ์สดอยู่หน้าเฟซไอ้หน้า
ในเพจในเพจ ไอ้เหี้ย ตกไอ้สัตว์
ไอ้ควายไอ้เฮียเดินตก
เนี่ย เอากดวิ่งไม่ได้ W อุ้ยเพื่อนเอ้ากูจะชมมันหน่อยเพื่อนกูตอบบอก
ไอ้
มันไม่เด้งหน้าสี่ตัว
ควาย
อุ้ยโอ้โห กรอบไปหน่อย
มันมีใครเห็นแหละ
มาดูนะครับวันนี้ กดเศร้าแล้วกัน
กดเศร้า
เฮ้ยสี่สี่
โคตรเหี้ยเลยสัตว์กดเศร้า
เอาแตก
อย่าบูลลี่ดิสัตว์
นั่งดูเนี่ย
เร็วๆโอ๊ต
อยากดูเกียแบงค์
มาตอบมากูเห็นนะ แล้วใครเขากันเตียนอย่างนี้วะไม่เฟี้ยวเลย
เอาท องมาดิ เอาทองมาดิเอาทองมาดิเอาทองมาเอาเพชรเอาเพชรมาเอาทองขอบคุณครับระเบิดพ่อตาย
อ่ะ
ระเบิดพ่อมึงตายเหรอไอ้เหี้ยระเบิดพ่อทีพ่อตาย
ระเบิดก็ที ผมมืดตึ๊บเลยไอ้สัตว์
ระเบิดอะไรวะน่ะระเบิดทีพ่อตายคืออะไร
เอาไป เจอเอ้ย
อะไร
เจอกันเจอกันเจอกันไปละแบงค์
กูมืดอยู่ กูมืดอยู่
เจอกันนะเพื่อน เราจะคิดถึงนายเสมอไป
มีคนเกลียด
กูก็จะไปแล้วเนี่ย
ไปแล้วฮะ ราเมใครเขาวางไว้เหี้ย คาเซคา
ขัดดากไอ้เหี้ย เอาดี
อุ้ย
Nice.
อะไร
อุ้ยเหี้ยโป
อะไร
เฮ้ย มึงกาเดียจริงปะเนี่ย
โอเพเยอร์
อยู่กับซูพีมเหรอ
ไปแล้วไปแล้วเจอกันเจอกัน
กูไม่อยากอยู่กับมึงเลยซูพีมว่าห่วย แบงค์ฟ้าบิดดิแบงค์ฟ้าบิดดิแบงค์ให้เด็กดูแบงค์โชว์ให้เด็กดูดิแบงค์ สัตว์ชักใช่
อะไร
อ่ะไอ้เหี้ยมีคนไปกลางแล้วน่ะ
ช้าๆแต่100%เนี่ยมึงเคยได้ยินป่ะ อ่ะกูรอดูโอ๊ตหลังมันฟอสบิดไปก่อนแล้วอะไรเหี้ยดูดิ เก็บได้เก็บได้อ่ะ
ย่าย่าย่า
เอาทองมาเพชรมาสวย ได้เวลา
ไอ้เหี้ยมากินมึงคู่กันเลยเนี่ยไอ้สัสเอ้ยมึงไปทำอะไรหน่อยดิเฮ้ยกันเตียงแบบเออ โอ๊ต
แดงไม่ออกไม่ออก
ไปโชคดีเพื่อนอ่ะให้
เอาไอ้เหี้ยตกไปแล้ว
ชุดเกาะชุดเกาะชุดเกาะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยสองอันเนี่ยนะไอ้สัตว์กูเสี่ยงตั้งนาน
เกาะมา ไปละเจอกันไปละเจอกันคามุย
เอาเพื่อนกันเตียงเลย
กูคามุยไปแล้ววิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนไม่กันเตียง วิสีวิสีน้ำเงินไม่กันเตียงวิสีไม่กันเตียงเหรอลูกไม่กันเตียงเหรอลูกไม่กันเตียงเหรอลูกวิวิวิโปวิโปคนนี้โปวิคนนี้โปวิคนนี้เล่นแฮก วิคนนี้เล่น สัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ย เอาเข้าไปไอ้เหี้ย stream กู
ผมนั่งท
เอาเข้าไปไอ้สัตว์คนเราอ่ะ
มันนรก
ไม่นอนวะคนร้องทำไมคนแต่งเพลงเขาไม่นอน
ถามเขาดีเหี้ยถามเขาดิไปถามเขาดิพี่ไม่นอนกับพี่พี่ไม่นอนกับพี่แล้วเงียบบ่น
นั่งทำ
ำตายยังโอ๊ต
ทำไม
ยังไงสัตว์
ตายดิ
นอนไม่นอนเลยกับจ้าน
โอ้
ไอไลด็อก
เก่งอุ้ยเอาไอ้ควายเอาไอ้เหี้ย
วาย
legend เดินตกอะไรอะ
วาย
legend หัวข่วย legend ปลอมไอ้ควาย legend เดินตก เจอกันเจอกันเจอกัน
ไม่นอนเลยในโลกให้กูนอนก่อนให้กูนอนก่อน
เสียหน่อย
สีเขียวสีเขียวสีเขียวแตกเรียบร้อยสีเขียวแล้วก่อนสีเขียว เอาว่ะเหลือกูคนเดียวว่ะเอาว่ะตึง ว่ะแล้วตอนนี้ต้องแชมป์แล้วตอนนี้แชมป์ให้เด็กมาดูหน่อยลูก
จำโดยไม่มีกู
แชมป์โดยเหลือกูคนเดียวในทีมเนี่ยตอนนี้ทีมอื่นเขาเหลือกันสองทีมไอ้หน้าหนัก
แดหน้าหนังแพนด้าไอ้ปืน
หนัง หนังวัวหนังวัวหนัง
หนัง
หนังตุกหนังควาย
หนังหน้าไอ้ตู่อะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไอโอลีโออะไรวะเนี่ย
ไอ้แบงค์เราเลือกสีอะไรมาแล้วแบงค์
แดงเอ้ยไม่ใช่เหลือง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 
แดง กูเหลืองเหลือหนึ่งแดงเหลือหนึ่งสีเขียวเหลือสองเขียวเหลือสองเขียว
เหลืองเหลืองหนึ่งเลย แดงหรือเหลืองนี่แหละเอออ่ะ
เขียว
กูก็ลืม
ชุบสีเหลืองสีเหลืองแหละสีเหลือง
น่าจะ
โอ้โหสภาพกูชอบเนี่ยไอ้เช่น
เออเหลือง
มันไปไหนกันแล้ววะ
มังคี้
มันไปไหนกันแล้ววะ
นางน้ำตามภูเขา
ไอ้หน้าหนัง แตกอุ้ยเอ้าไอ้กูติดไฟตายเกือบได้ที่หนึ่งแล้วแบงค์แต่กูติดไฟตายมึงเห็นข้างล่างว่าที่มันจะเขียนชื่อ map UFO อะ map UFO อะ
นะ อยู่ที่ไหน
map UFO ข้างล่างแถบล่างมึงเลื่อนดูดิ
นรกแบงค์ไม่
ไหน
เคยสังเกตไม่เคยดู
ที่มัน9/16ตอนเนี้ยเร็ว
มีจริงๆมึงเนี่ย
เอ้ยไม่เป็นไรกูสั่นเอ้ยงั้นเดี๋ยวกูเอาทีมก่อนเลยละกันโอ้ยเฮียเอาไปดิแถบเคยคิดไหมครับว่าถ้าประเทศเราไม่มี
โอ้เพื่อนกูต่อไปนู่นเลยไอ้เหี้ยเพื่อนกูต่อไปถึงกลางแล้วไอ้สัตว์
ไปแล้ว
เพื่อนกูเก็บแล้วโอ้ยมึงเพิ่งถึงเองเหรออ่ะเลออุ้ยอุ้ยธนูไอ้สัตว์
กูรู้แล้ว ไอ้คีแบงค์อยู่สีอะไร
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งเล็งกูด้วยนะ
ยิงไอ้แบงค์เลยเอาให้มันเข้าหัวนะงัดหัวด้วย
เงินก็สีเหลืองตอนเนี้ย
รัก
ไอ้เหี้ยโต
เรียบร้อยโอ๊ต